เรื่องของเรื่องคือซื้อกีตาร์มา
ใช่
ทุบมา 3-4 งาน แล้วภาพที่มันออกมาเนี่ย
เจอ เป็นไง
โอ้โหแม่ง สะใจใช่ไหม
อ๋อมัน
อ๋อ
เราก็รู้สึกหลงระเริงกับอะไรแบบนั้น
เออ
คนดูก็โอ้ยแม่งพีคแต่ว่าคนดูในการแสดงสดโอเค
โอ้
อืม
อะครับ
แต่พอหลังการแสดงสดเนี่ยมันคือพฤติกรรมก้าวร้าวความ
อ๋อ
อ๋อ
รุนแรง
อ่ะก็จริงนะก็จริงนะ
อะไรเงี้ยเขาไม่รู้นะครับ
เออเออ
ก็จริง
ความชิบหายมันเกิดขึ้นตอนที่ว่าไปพังกองของ
ครับ
งาน
<laughs> เจ็บ
<laughs> แม่งเล่นเกินเลย
ของ
เออ
ของเครื่องเสียงเขาไปพังของเขาใช่ไหม
ก็
ใช่
เออ
มัน
หายแล้ว
นัดกันแค่พังกีตาร์แต่ว่ามีน้องมือเบสอีกคนนึงอ่ะ
มัน
มัน
แม่งมัน
มันจัด
มันจัดมันจัดเออเออ
พุ่งไปที่กองเลยมึงพุ่งกูพุ่งด้วยแล้วกันแม่งออกเท่ากัน
อ๋อ อ๋อ
แต่ทีนี้เราก็ไปดูเฮ้ยกองก็ไม่ได้เสียหายแต่ว่า festival นั้นมันเล่นยาว
อ๋อ
กองเขาจอยจอยที่
วง
เออ
floor tom
ครับ
มันแตก
แตกเลยอืม
3 ชั่วโมงเราก็ไม่รู้เรากลับเฮ้ยข้างบนมีอะไรเสียหายวะ
อืม
เนี่ย
โอ้ยมีอะไรพี่โอเคเฮ้ยถ้ามีอะไรเดี๋ยวรับผิดชอบ
เนี่ยครับ อ่า
แต่เวลาภาพมันออกไปอะ หลังจากที่เราเล่นเนี่ย
อืมอ๋ออ๋อ
เจ้าของกองโอ้โหด่าเช็ดเลยประมาณ 60,000 70,000 วิวครับพี่เอ๋ครับ
ที่โดนด่า
ที่โดนด่าครับ
โอ้โห
แม่งสาบแช่งกันแบบจนแบบเฮ้ย
<laughs> อ๋อ
มันกลายเป็นลบนะ
ใช่กลายเป็นลบก็เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยโทรคุยกับเจ้าของกองว่าเฮ้ย
เออ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับผมก็บอกเขาว่าเดี๋ยวผมจะซื้อกองชุดนี้ไปเอง
นะครับ อืม
ไอ้สเคชุดนั้นมันประมาณ 20,000 กว่าบาทอะ
อ๋อ
อืม
แต่ทีนี้คุณช่วยบอกกับประชาชนหน่อยว่าผมได้รับผิดชอบได้แล้วเขาบอกว่า
อ๋อ
ผมก็แค่รับลบโพสต์ไปก็เห็นมีอะไรแล้วพี่โอ้แต่ผมยับนะ
ยับแล้วยับแล้ว
อืมเราเสียไปแล้วไง
ผมยับแล้วผมเสียไปแล้วแต่ว่า
เออเสียไปแล้ว
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมไปโทษเขาก็ไม่ได้
อ่ะครับ
ผมต้องโทษตัวเองอย่างเดียว